โครงการบ้านเพื่อคนไทยเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลเพื่อไทยในปี 2568 นะคะ วันนี้ NEWS DIGEST จะพาไปเจาะลึกรายละเอียดของโครงการ ทั้งรูปแบบตารางการผ่อน รวมไปถึงไทม์ไลน์การจองด้วยค่ะ ก็อย่างแรกต้องยอมรับก่อนเลยนะคะว่าบ้านดีๆ คอนโดดีๆ หลังนึงสมัยนี้เนี่ยในกรุงเทพหรือว่าเมืองใหญ่ราคาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3 ล้านบาท ฝันว่าจะมีบ้านก็เป็นเรื่องลำบากมากสำหรับคนไทยในวันนี้นะคะ ปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยแล้วก็ราคาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วโลก ในประเทศไทยเองค่ะก็มีรายงานเกี่ยวกับตัวเลขราคาที่อยู่อาศัยที่เพิ่มสูงขึ้น ราคาบ้านปรับตัวสูงขึ้นจากหลายเหตุปัจจัย โดยเฉพาะราคาที่ดินที่เพิ่มสูงขึ้น บ้านหรือว่ายูนิตของอาคารชุดในพื้นที่ใกล้เมืองแล้วก็ใกล้รถไฟฟ้าเนี่ยมักมีราคาสูงกว่า 3 ล้านบาท แต่ว่ารายงานจากเสนาดี Development ค่ะ ระบุว่าคนกรุงเทพเกินครึ่ง มีรายได้เฉลี่ยต่ำกว่า 30,000 บาท และมีภาระด้านค่าเดินทางเนี่ยเฉลี่ย 18% ซึ่งอาจสูงถึง 5,000 บาทต่อเดือน ดังนั้นนะคะด้วยราคาที่อยู่อาศัยใจกลางเมือง หรือว่าในทำเลสำคัญที่เพิ่มสูงขึ้น ก็เลยทำให้การซื้อบ้านของคนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นไปได้ยากการซื้อหรือว่าเช่าบ้านในพื้นที่รอบนอกเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มภาระด้านการเดินทาง ทั้งในเรื่องของเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่าย เมื่อบ้านไกลคุณภาพชีวิตโดยรวมเนี่ยก็ลดลงตามไปด้วย ก็เลยเกิดเป็นโครงการบ้านเพื่อคนไทย กับสโลแกนที่ว่าบ้านดีไม่ต้องดาว ผ่อนน้อยอยู่ได้ 99 ปี ใกล้รถไฟฟ้าเพื่อให้คนไทยได้มีบ้านและก็มีฝันต่อไป คุณศึกษิตศรีจอมขวัญรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองได้ให้สัมภาษณ์กับ The Standard ถึงโครงการบ้านเพื่อคนไทยนะคะว่า โครงการบ้านเพื่อคนไทยเนี่ยถือเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ใหญ่ของรัฐบาลชุดปัจจุบัน ที่จะใช้ที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยกว่า 38,000 ไร่ มาทำที่อยู่อาศัยให้กับประชาชน
ของ energy ดีๆ
ในมุมของรัฐบาลเดิมทีเนี่ยที่ดินเหล่านี้ไม่ได้ถูกใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ
ที่จะทำให้เรามีพลังในการทำงานต่อได้ อันนี้คือสิ่งสำคัญมากค่ะ
หลายพื้นที่ค่ะเป็นชุมชนแออัดบ้างก็ถูกใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต หลายไร่เนี่ยก็เป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่า และมาจากหลักการพื้นฐานที่ว่าคนที่มีบ้านเป็นของตัวเองเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ครอบครัวต่อไปได้อย่างดีกว่า เมื่อเทียบกับคนที่ไม่มีบ้าน นอกจากนี้การมีบ้านเนี่ยก็จะเกิดการต่อยอดทางเศรษฐกิจ เช่นการซื้อเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆด้วยค่ะโดยรัฐบาลค่ะก็เลือกพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งตั้งอยู่ตามแนวเส้นทางรถไฟ แล้วก็เป็นทำเลที่สะดวกต่อการเดินทางด้วย โดยโครงการบ้านเพื่อคนไทยเนี่ยจะเชื่อมโยงกับโครงการรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายในอนาคต สำหรับเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการบ้านเพื่อคนไทยนะคะ เบื้องต้นจะต้องเป็นคนที่มีบ้านหลังแรก เหมาะกับบัณฑิตจบใหม่แล้วก็คนทำงานเป็น first jobber ส่วนคำว่าบ้านหลังแรกรายละเอียดหรือว่าข้อมูลจะเป็นยังไงอันนี้เนี่ยอาจจะต้องรอรายละเอียดอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่โดยหลักการนะคะก็คืออยากให้คนที่ไม่เคยมีบ้านมาก่อน ยังไม่เคยขอสินเชื่อเพื่อกู้ซื้อบ้านเลยได้เข้าถึง เพราะว่าไม่อยากให้เกิดการเก็งกำไรขึ้นภายหลังค่ะจึงเกิดแนวคิดที่นำที่ดินเหล่านี้ค่ะมาทำที่อยู่อาศัยสร้าง community หวังกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เพิ่มตัวเลข GDP โดยโครงการบ้านเพื่อคนไทยนะคะ วางแผนไว้ถึง 100,000 ยูนิต มีทั้งคอนโดมิเนียมและก็บ้านเดี่ยวสำหรับคอนโดมิเนียมนะคะก็จะมีห้อง 4 ขนาดด้วยกัน เริ่มตั้งแต่ 1 ห้องนอน 30 ตารางเมตร ซึ่งเป็นขนาดเล็กที่สุด และที่เหลือนะคะก็จะเป็นแบบ 2 ห้องนอน ขนาด 40 ตารางเมตร 45 ตารางเมตร และ 51 ตารางเมตร พร้อมด้วยระบบบริหารจัดการแบบ Smart Residence แล้วก็มีการติดตั้ง Smart Function ทั้งในห้องพักและก็พื้นที่ส่วนกลางจากข้อมูลล่าสุดนะคะโครงการนำร่อง 3 แห่งจะเป็นคอนโดมิเนียมความสูงไม่เกิน
ทำเงินเข้ามาให้พี่น้องประชาชนได้มากแค่ไหน ถ้าเรามีบ้านที่ดีมันเป็นแหล่ง ของ energy ดีๆ
7 ชั้น ได้แก่แปลงกม 11 ตรงข้ามกับกระทรวงพลังงาน
ที่จะทำให้เรามีพลังในการทำงานต่อได้ อันนี้คือสิ่งสำคัญมากค่ะเพราะฉะนั้นรัฐบาลนะคะสร้างบ้านค่ะ
แปลงธนบุรีห่างจากโรงพยาบาลศิริราชประมาณ 1.5 กิโลเมตร
ที่จะทำให้เรามีพลังในการทำงานต่อได้ อันนี้คือสิ่งสำคัญมากค่ะเพราะฉะนั้นรัฐบาลนะคะสร้างบ้านค่ะที่เราเรียกโครงการนี้ว่า
3 เป็นแปลงเชียงราก อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตและมหาวิทยาลัยกรุงเทพโดยผู้เช่าค่ะจะต้องจ่ายค่าส่วนกลางเหมือนคอนโดมิเนียมปกติเลย
บ้านเพื่อคน
ซึ่งทางรัฐบาลยังไม่ได้เคาะนะคะว่าค่าใช้จ่ายส่วนกลางในตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ต่อปี ส่วนรายละเอียดบ้านเดี่ยวตอนนี้ค่ะมีรูปแบบเดียวก็คือบ้านชั้นเดียว 2 ห้องนอน พื้นที่รวม 50 ตารางวา ส่วนพื้นที่อาคารพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 50 ตารางเมตร สามารถจอดรถได้ 2 คัน ส่วนระยะเวลาการเช่าบ้านพร้อมที่ดินนะคะ จะเป็นการทำสัญญาเช่าครั้งละ 30 ปี ต่อสัญญาได้ 1 ครั้ง รวมแล้วเนี่ยก็สามารถเช่าได้ 60 ปี ทั้งนี้ในอนาคตนะคะ เมื่อรัฐบาลแก้กฎหมายให้สัญญาเช่าเนี่ยมีอายุการเช่าได้ 99 ปี ก็จะมีการแก้ไขสัญญาเช่าบ้านพร้อมที่ดินให้กับประชาชนผู้เช่า ให้มีอายุสัญญาเช่าคราวละ 99 ปีค่ะ โดยประชาชนนะคะก็สามารถที่จะกู้เงินจากธอส.มาชำระค่าที่อยู่อาศัยให้กับบริษัท SRT Asset จำกัด โดยมีเวลาผ่อนชำระคืนให้ธอส. 30-40 ปีไม่มีเงินดาวน์ เริ่มต้น 4,000 บาทต่อเดือน อย่างตามตารางที่โชว์ให้คุณผู้ชมดูนะคะ ถ้าหากว่าประชาชนเนี่ยได้รับสินเชื่อ Post Finance ระยะเวลา 30 ปี สามารถกู้ซื้อบ้านได้ 1 ล้านบาท ก็จะผ่อนชำระอยู่ที่ 3,951 บาทต่อเดือน แต่ถ้าเป็นระยะเวลา 40 ปี สามารถกู้ซื้อบ้านได้ 1.2 ล้านบาท จะผ่อนชำระอยู่ที่ 957 บาทต่อเดือน ระยะเวลา 50 ปี สามารถที่จะกู้ซื้อบ้านได้ 1.4 ล้านบาท ก็จะผ่อนชำระอยู่ที่ 4,090 บาทต่อเดือน หรือถ้าหากว่าเป็นบ้านเดี่ยวราคาเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ 1,600,000 บาท ระยะเวลาเงินกู้ 50 ปี ก็จะผ่อนชำระอยู่ที่ 4,676 บาทต่อเดือน ดอกเบี้ย 2.5% คงที่ 25 ปีค่ะ ใครที่กำลังเล็งอยู่นะคะ แล้วก็ตรงตามเงื่อนไขเบื้องต้น เตรียมตัวไว้เลยค่ะ เพราะว่าคาดว่าในช่วง 20 มกราคมปี 2568 หรือว่าปีหน้าที่จะถึงนี้ จะมีการเปิดให้จองโครงการกันแล้วนะคะหลังจากนั้นไทม์ไลน์ก็จะเป็นไปตามนี้นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 จะเริ่มก่อสร้างโครงการนำร่อง 3 โครงการ ได้แก่กม. 11 ธนบุรี แล้วก็เชียงราก เดือนธันวาคมปี 2568 เริ่มโอนโครงการนำร่อง 154 หน่วย เดือนมิถุนายนปี 2569 เริ่มโอนโครงการนำร่อง 4,256 หน่วยเดือนธันวาคมปี 2569 เริ่มโอนโครงการ 56,000 หน่วย และภายในปี 2570 ก็จะมีการเริ่มโอนโครงการ 39,590 หน่วย รวมแล้ว 100,000 หน่วย สามารถโอนได้แล้วเสร็จภายในปี 2570 ค่ะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ให้ความสนใจกับโครงการนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ ก็ต้องมารอติดตามกันค่ะ และถ้าหากว่ามีรายละเอียดแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติม ทาง The Standard ไม่พลาดจะนำข้อมูลเนี่ยมานำเสนอกับคุณผู้ชมให้รับทราบกันอย่างแน่นอนค่ะ